ผมจะเอาไปแบกหญ้านะครับ แบกเหมือนพ่อตาพริกเลย
สวัสดีค่ะ ทางเราช่องพังหางดีพายมิ่งมงคลนะคะ เรามีสินค้าของที่ระลึก มาให้สะสมกันนะคะ มีเสื้อมีหมอนนะคะ รูปแบบลวดลายตามนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถาม ทักเข้ามาทางเพจ Facebook พังหางดีแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องพายมิ่งมงคลนะคะ สวัสดีค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนดูตัวป่วนดื้อไหมคะ ดื้อมากเลยค่ะ ไม่อยู่เฉยๆสักที วิ่งแจ้นอ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่นี่แหละ มิ่งครับ ทำอะไรลูก มานี่ มานี่เลย เออเอาทำอะไรครับ ดูแม่หางดี กินจนไม่มีอะไรจะกินแล้ว <coughs> อามิ่งครับมิ่งทำอะไรครับ สวัสดีครับ ผมทำอะไรครับ ผมดื้อใช่ไหมครับ ผมดื้อใช่ไหมครับ ผมดื้อมากครับ ได้ออกจากคอกใหญ่มาอยู่คอกเก่าคอกเล็ก ดูวิ่งเจนเลยอ๋อไปแล้วเอาเอาทำอะไรเป็นหลุมหมดแล้ว เป็นหลุมหมดแล้วครับ ที่แรกก็ไม่เป็นใหญ่หรอกตอนนี้ เจ้ามิ่งอะทำจนเป็นหลุมใหญ่เลยเอาวิ่งวิ่งไอ้ดูกินอะไรมานี่มานี่มา มานี่มาเร็วเร็วเร็วเอามานั่นกินไม่ได้หรอกครับ มันจะติดคอเอามานี่นี่ไม่ต้องดื้อเลยครับไม่ต้องดื้อเลยเดี๋ยวพ่อมาเอามาให้กินเดี๋ยวพ่อพริกเอาจะเอาอ้อยมาให้กินนะครับ เสียงฟ้าร้องมาแล้ว จะจบไหมเนาะคลิปนี้ เอ้า ให้ ให้ถ่ายจบก่อนนะคะ ดูท้องฟ้า มืดครึ้ม เสียงฟ้าร้องด้วย ฝนเริ่ม จะลงแล้ว มาดูมิ่ง มิ่งเขาเล่น น้องมิ่งครับ น้องมิ่งทำอะไรครับ มานี่ครับ มานี่เร็วเร็วเร็ว มิ่งครับ มาเร็ว มาเร็วลูก มาเร็ว มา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  มานี่ครับ ผมกินดินเลยครับ เอากินให้อิ่มเลยครับ เริ่มกินดิน แม่รู้ แม่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะนอน ไม่ ไม่กล้านอน ยืนเฝ้าลูก เวลาลูกหลับก็จะยืนหลับกับลูก กลางวันก็เหมือนกัน ลูกหลับนานๆก็ใช้งวงไปปลุกปลุกปลุกลูก ไปกวักลูกแล้วก็ปลุกลูกขึ้นเลย ถ้าคนมาก็ ยิ่ง กลัวเขาเอาลูกไป กวักใหญ่เลย เอางวงกวักกวักใหญ่เลย ผมกินดินนะครับ ผมกินดิน มีอะไรกินมั่งไหมหางดี เออเดี๋ยวคุณพ่อก็จะมาเอาออกแล้ว ต้นสับปะรดหมดแล้วนี่ หมดแล้วมั้งนี่ กินหญ้าไปก่อน มิ่งครับมิ่ง มิ่งเอ้ย ทำอะไรลูก ดูไปดูใกล้ๆว่าเขาทำอะไร ทำอะไรครับ ทำอะไร ตะลึงเลย ยืนตะลึงเลย เอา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  อืม เห็นของเล่นแล้ว เห็นของเล่นแล้วครับ ทำอะไรอ่ะ จะเอาไปใส่อะไร ไปใส่หญ้าเลยครับ ไป ไปแบกหญ้าเลยครับ ถุงปุ๋ยอ่ะ ผมจะเอาไปแบกหญ้านะครับ แบกเหมือนพ่อตาพริกเลย ดูทำ เสียงอะไรเยอะ เสียง ภาษา ทำอะไรครับ อ่ะ เสียงอะไร เสียงช้าง เสียงช้างตัวใหญ่ เสียงพ่อของ เมษา มาเอาออกมาเลย ไม่ต้องเล่น ต้องเล่นนะครับ ไม่ต้องเล่นนะครับ อืมอืมมา มา มาแม่เอาออกให้เลย มา ไม่ ไม่เอานะครับ มาก่อน เอาออกมาก่อน เออ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ แน่ แน่ อืม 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 ต้องเล่นเลย ไม่ต้องเล่นเลย อืม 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 ไปไหน ไปหาแม่ ผมจะไปกินนมแล้วครับ ดูเขายืน ดูเขายืนทำขาไกวกัน ทำอะไรอย่างนั้นครับ โชว์เลยครับ โชว์ อ้าว โชว์การแสดง มิ่ง มิ่งครับ ไปหาพี่ดาวไหม หรือจะไปหาพี่ปีใหม่ หรือจะไปหาอุ้มบุญ ไปไหม เดี๋ยวจะให้พ่อตาพริกพาไป แล้ว ถ้าเขาโตกว่านี้ก็จะพาเดินเที่ยว ไปหาพี่ดาว ไปหาพี่อุ้มบุญ ไปหาพี่ปีใหม่นะครับ หรือจะไปหาพี่บัวบาน พี่บัวบานของพี่เสืออยู่บ้าน หนองบัวนะคะ ไกลมากเลยน้องมิ่งคงจะไปไม่ถึง เนี่ย ไปไหมครับไปเที่ยวสาวไหมครับ ไปแอวสาวไหม เริ่มลมแล้วลมเย็นแล้ว ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ อยากให้ตกอยู่พอ หญ้าจะได้ เกิดออกสวยๆ หญ้าจะได้ไม่แห้ง พ่อตาปิ๊กไปไหนไม่มาเอาขยะของแม่หางดีออกไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังเก็บอยู่คอกอยู่ กำลังกวาดทำความสะอาดอยู่คอก เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวก็พ่อมาเอาออก มาทำความสะอาดให้นะคะ เดี๋ยว กินอะไรครับ กินอะไรครับ ดู ทำดินแตกหมดแล้วเดี๋ยวพวกก็จะเจ็บจินอีก ลมมาแล้ว ได้ยินเสียงโซ่ของ พายเงิน โอเค เดี๋ยวอู้ ลมมากฟ้าร้องด้วย เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ อีกสองนาที อ้าว ทำอะไรครับ อ้าว <coughs> เอาเอา เอาวิ่งจันเลยวิ่งจันเลย กลัวลม เสียงลมมา วิ่งเลย แก้มโหนกเอ้ยแก้มโหนก มานี่เร็วลูกมา เดี๋ยวเอาหญ้าให้แม่หางดีกินด้วย หญ้าแม่หางดีก็เยอะอยู่นะคะ จะดึงเอาได้ไหมนี่ จะได้อยู่หรอก อืม โอ้เสียงฟ้าร้อง ฟ้าร้องใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอา หญ้าให้หางดีกินก่อน แม่หางเดียวเออเอาหญ้าไปลูกเอาหญ้าไป เออ มาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วครับ ผมจะกินหญ้าเหรือครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้พลายมิ่งมงคลของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ